เฮ้ย อู้ <laughs> เยี่ยม นี่แหละ งดงาม เฮ้ย ว้า โอ้ ไอ พอเทเลียชื่ออะไรวะจำไม่ได้ ไอ้ น้อง เอาละฮะวันนี้อะไร น้องเดินเล่นสักไกลเลยนะ เดี๋ยวก่อนขึ้นไปไหน เดี๋ยวก็ติดอีก เอออ่ะนั่นนั่นโอ้โห วันนี้นะฮะผมมี plan ที่จะไปตบบอสนะฮะหนึ่งคนหนึ่งตัวแล้วก็ไป ไปตบยิมด้วยใช่ครับ เพราะเราเออเราเหลือยิมอยู่สามยิมใช่ไหมก็คือยิมหิมะเล็กครับ หิมะโซนหิมะใหญ่แล้วก็แถบทะเลทรายใหญ่นะครับผมอ่าแต่วันนี้คือเราจะไปตบยิมที่แถบหิมะเล็กก่อนแล้วก็ตามด้วยตบบราสมุทครับไปจับบราสมุทกันเออมอนที่ อยู่แถบแมกมาตัวเบิ่มๆเราเคยจับมาแล้วนะฮะแต่ไปเราไปจับในเกาะเขตห่วงห้ามนะฮะเออเขตอ่าเกาะบนนี้บนนี้เลยโคลอสเซียมตรงนี้ที่ผมชอบเรียกนะฮะเกาะตรงกลางไม่กลางอะไรเกาะข้างบนเนี่ยครับผมบนขวาเออน้องก็จะ รูปร่างเอ๊ะผมไม่ได้ใส่น้อง มึงติดอีกแล้วโอ้โหประตูก็เปิดให้ ผมไม่ได้ใส่อ๋อนี่ไงแล้วน้องไปอยู่ไหนบั๊กครับ หลังๆนี่บล็อกไอ้บล็อกอีกแล้วบั๊กบ่อยเกินนี่ตัวนี้เลย แต่ถ้าเป็นบอสน่าจะตัวใหญ่กว่านี้นะฮะเอาผมลืมเลย แม่ นาคมีเกล็ดเราโซนอีกแล้วกูละปวดหัว โอเค ก็วันนี้ก็คือเตรียม บอกเลย rocket launcher เตรียมมาร้อยหนึ่งครับไม่ต้องกลัวครับร้อยเก้านะฮะแล้วก็ เอ่อ single shot นะฮะสองร้อยนัด crossbow เอามาทำไมแต่หลักๆก็จะน่าจะใช้ rocket นะฮะ rocket launcher แหละ แล้วก็มอนอุ้ยเออระผมเตรียมมอนก่อนไฟแมกมาแพ้น้ำเราก็ต้องเอาตัวตึงของเราสิครับผม นี่โอ้โหซูซากุอควาสองดาวทำไมเล่นไป แล้วก็ลูกรักลูกรักลูกรักนี่ขาดไม่ได้โอ้โห ลูกรักนี่เป็นตัว buff ให้ฟรอสทาเลียนนะฮะโอ้โห อีกทีหนึ่งสุดยอด สาย buff สาย buff โอเคเดี๋ยวเรา fast travel ได้ไหม fast travel มาลงตรง ทางเข้ามันอยู่ตรงนี้ครับมันอยู่ข้างล่าง ทางเข้าตอนแรกผมหาตั้งนานนะสามสี่รอบวนหา งงงงอย่างโคตรโอ้โห เจ็ตดราก้อน ไป ทางเข้าอยู่ทางนี้ หรือเปล่านะผม mark ไว้อยู่นี่ครับ อยู่ห่างจากพื้นที่ใน map แบบพอสมควรนะฮะ ไป let's go หมดแรงอย่างไว เล็บไทโลนี่ผมยังเก็บไม่ครบเลยมั้ง เฮ้ยอะ ลมหายใจมังกร Flare Storm ย่า เรียบร้อยจับเลยได้ไหม อุ้ย magma magma legendary เลยครับเก้าสิบเก้าลูกเหรออ้าว เออมีเก้าสิบเก้าลูกว่ะ โอเคได้อยู่กึ๊บ อ้าว อุ๊ย โอเคเอ่อ ผมไม่กล้าใช้ missile ดิกูจะตุยเลยอ่ะ อ่ะแล้วเวลาเราแบบคลิกขวาค้างปุ๊บเนี่ยมันจะเหมือน bug นึงไงไม่รู้อะเราจะ cancel ไม่ได้ครับถ้าคลิกขวาใช้อาวุธอะ จับอย่างเดียวเลยเหรออ๋อไม่ใช่ แม่เกมอยู่ในช่วงพัฒนาครับ ค่อยไปค่อยไปได้จะได้แล้ว เรียบร้อย ตื้อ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 จับได้หกตัวอยู่เลยโอ้โหน้อง ไป อุ้ยแถบแมกมา เออเลยเหรอ อยู่ตรงไหนวะ ล้อริมไปครับ แบบว่าผ่านไม่ได้ขี่ผ่านไม่ได้เลย ร้อนอย่างมาก ร้อนโคตรๆทางลง ปากถ้ำมันอยู่ตรงไหนนะ อ้าวเลยเหรอ จริงบุนี่ เลยว่ะ แป๊บหนึ่ง ฮึบ อู้นี่ไงทางทางเข้า ถ้ำอยู่ตรงนี้ครับโอ้โหไปไหนไกลวะเนี่ย นี่ ผมก็วนอยู่ตั้งนานวนอยู่ตรงเนี้ยแถบเนี้ย <laughs> วนรอบวนรอบวนรอบ ลืมไปว่าบางตัวนี่แบบว่าอยู่ในถ้ำทางเข้าอยู่แบบโคตรห่าง ไปครับ วู้ วู้ ไปแล้ว อย่างไว โอ้โหเกลียวคอของเราบินเร็วมาก มาทางเข้าจะซับซ้อนหน่อย แต่ก็ ไม่เท่าไหร่ตัวใหญ่ รู้สึกว่าตัวใหญ่แบบไม่ใหญ่ไม่เท่าใน teaser ป่ะวะที่ผมเคยเห็นนะ teaser Palworld อะไป ตบเลยน้องไม่เสียเวลาเลือกเท่าไหร่สามพันเจ็ดโอ้โห easy ลุยน้องเลยอู้หู จริงๆน้ำชนะไฟนะแต่ ไม่ใช้อ้าวใช้หน่อยใช้หน่อยซูสกุอควา โชว์ศักยภาพให้หน่อยสิ โชว์ศักยภาพให้เราเห็นว่าความแรงของเรามันไม่ธรรมดาโอ้โหรถวืบครับอือหือ แล้วก็ตามด้วยหัวปีกระจุยกระจายว่ะนี้ โอ้โหเตรียมตัวครับเตรียมตัว เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวเก็บน้องไม่ใช่อะไร โอ้เร็วมากครับแป๊บเดียว เฮ้ยนี่มันเวลสี่สิบแปดจริงเหรอเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยแปดร้อยแล้วครับจังหวะนี้ เฮ้ยผมไม่กล้ายิงปืนใหญ่แล้วอะเจ็ดร้อย น่าจะได้เดี๋ยวลองดึงน้องกลับมาก่อนแล้วก็ยิงอ้างสี่ร้อยลดไปสามร้อยเหรอ เออ นัดเดียวจะล่วงปะวะ ไม่รู้ว่ะเดี๋ยวขอลองดูดิ ฮึบ ร้อยสี่สิบครับจังหวะนี้ เออ อ่ะอีกทีดิเพื่อความชัวร์ น้องอย่าเอาแรงนะ ไม่ work ว่ะเอานี่ดีกว่าฟ็อกซิเคิลครับ damage น่าจะเป็นรองมั้ง ฮึบ โอ้โหใจหายใจหายใจคว่ำครับ เลือดเหลือสองร้อยครับสองร้อยห้าสิบขอสักร้อยไหมน้อง ท่าอะไรวะเนี่ยโอ้โหร้อยเจ็ดสิบสามโอเคแค่นี้พอครับ จับเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเดี๋ยวเราคอยยิงไปเรื่อยอืมโอ้โหแป๊บนึงครับจังหวะนี้ reload ก่อนน้องเฮ้ย ทรงเหมือนลิงแมกมาเลยว่ะเป็นลิงแบบลิงลิงในภูเขาไฟอ่ะ โคตรเท่เลยนะอุ๊ยเลือดเหลือหกเก้าครับ ไม่ได้ครับห้ามหลอยนะครับห้ามหลอย มือลั่นนี่มานี่เรียบร้อยเนี่ยเฮ้ย เอาเด้เอาเด้น้องเอาเด้ยังไงล่ะยังไงล่ะ เฮ้ยสู้เหรอ จับยากจังอะ โห เดี๋ยว โอ้โหหลายลูกแล้วอู้หู เฮ้ย บึมบัมบึมบัม สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับจังหวะนี้ หมดไปเจ็ดแปดลูกแล้ว โอเค Flame Emperor ครับโอ้ เป็นแบบว่า skill passive นะฮะ stat เสริม เพื่อไอ ที่จะเพิ่ม damage มอนธาตุไฟนะฮะ อารมณ์เหมือน Jet Dragon นะฮะที่จะมี stat ติดตัวมาก็คือเป็น damage มังกรเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้เป็น damage ไฟนะฮะ ก็ถ้าเราจะปั้นไฟก็สมควรมี skill Emperor ไปอยู่ด้วยครับ แล้วตอนนี้คือทางออกอยู่ไหนเนี่ยชิบหายแล้วเอาอยู่นี่ อย่างงง easy ตืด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  น้องนี่จะเป็น skill ทำเหมืองนะฮะเลเวลสี่ใช่ไหมนี่น้องก็จะ skill ขุดเหมืองเลเวลสี่ฮะ skill ไฟเลเวลสามฮะแต่แบบว่า เอ่อควรเอาตัวเล็กมาทำงานดีกว่า <laughs> อย่าเอาบอสมาเลย bug บ่อยเหลือเกินไอพวกบอสตัวใหญ่เนี่ยปลาไหลมีเกล็ดนี่ก็จะแย่อยู่แล้วไอจอมันไทยเนี่ยวิกเซนครับโอ้โห ถือว่าเราเจอกันช้าไปนะเพราะว่ามันจะมีสองจุดใช่ไหมวิกเซนคือจุดนี้กับจุดแถบแมกมาเล็กครับตรงนี้ แมกมาเล็กนี่คือน้องอยู่เลเวลประมาณเกือบยี่สิบมั้งประมาณยี่สิบต้นๆหรือไม่เกินยี่สิบนั่นแหละครับผมถ้าใครที่เพิ่งเริ่มนะฮะและอยากได้มอนไฟที่มี skill ช่วยงานระดับระดับสามเลยก็ไปจับน้องได้แถวแมกมาเล็ก โอเคกว่า อ่า เฮ้ย โอ้โห เอฟ จี เอฟ จี นี่ผมเก็บได้แบบว่าจนอัพเป็นเลเวลเก้าเลยมั้งจะเลเวลสิบแล้วครับ ขาดอีกประมาณสิบกว่าอันแล้วเหรอวะสิบหรือยี่สิบอัน ริมมัง เอฟ จี ครับ ผมไม่รู้ว่ามีผลหรือเปล่า ที่เคยมีแบบว่ามีเรื่องให้บ่นกันก่อนหน้านี้ก็คือเป็นบั๊กป่ะ ผมต่อให้แบบว่าอัพ เอฟ จี เอฟ จี แบบเลเวลสูงๆแทบตายครับ โอกาสจับก็ไม่ดีขึ้นเลย เผลอๆนี่น้อยลงกว่าเดิมอีกโอ้โหแทบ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 เอาหน่อยเนาะเอาหน่อย โอ้โห ยิงรัวยิงรัววิตะเกาะเราเริ่มแรง ยิงเราแทบไม่เข้าแล้ว กระจุกกระจายครับ ขอช่วยน้องก่อน อืม จัดการเลย เดี๋ยวผมปรับ skill น้องให้แรงเลยดีกว่าว่ะ อุ๊ย นี่ ร้อยห้าสิบ fireball แล้วก็ Dragonite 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 Breath เอ้ย Beam Cannon เออ ตอนแรกนี่แบบว่าเอาแบบว่า skill ลองๆมาด้วยเพราะว่า cooldown มันเล็กกว่าไอ้ cooldown มันเร็วกว่า นี่ นี่ หลังๆไม่เป็นไร แบบว่าเพิ่งมาคิดได้ว่าถ้าสมมติว่าน้องเขาใช้ skill ใหญ่สาม skill หมดเราก็เปลี่ยนตัวก็ได้นี่หว่ามันจะไปยากอะไรวะเออ เออ ไปครับ ตรงนี้มีอะไรอะแมวเหรอเหมียวเหมียว เฮ้ยเหมียวเหมียวเรายังเก็บไม่ครบเลยผมเก็บครบอย่างวะน่าจะยังไม่ครบ น้องก่อนหน้านี้คือไปเก็บน้องลักกี้มาอยู่ครับ น่ารักโคตรเลยว่ะ เฮ้ย ตกใจ ลุยน้องลุยลุยน้องลุย จิ้ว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 บุ้มโคตรแรงว่ะ ของแท้น้องของแท้ ครบสาม skill ก็เปลี่ยนครับ ทุกสกัวขวาจัดการ Water Ball โอ้โหแถวบ้านเรียกสมงจักร รุนแรงรุนแรง ลมหายใจเหมัน โคตรเท่ว่ะโคตรชอบ ไปครับ อีกไกลไหมอ้าว แป๊บๆจะถึงบ้านแล้วเนี่ยเขาดูหน่อย โอ้ตัวใหญ่ก็ นิดนึง อ่ะไหนๆก็ไหนๆละ ไปครับเดี๋ยวพาน้อง ไปเลยดีกว่า ตรงไหนตรงนี้เดี๋ยวเรา fast travel มา fast ตรงนี้แล้วกันนี่แล้วทำไมไม่ fast ใกล้ๆ อ่ะ อันนี้บ้านเราเนี่ยอ้าวผมมา <laughs> บ้านเราสาขาสามนี่หว่า ผมกะจะขี่มังกรไปไม่ใช่อะไร นี่อันนี้ก็เป็นสาขาสามนะฮะน่าจะเคยรีวิวแล้วแต่มีการตกแต่งเพิ่มเติม เหมือนตกแต่งแล้วมันเริ่มจะเละ <laughs> ผมแบบว่ากำลังคิดอยู่อยากจะทำแบบว่าโซนตรงนี้ให้เป็นบ้านหลักเหมือนกันแต่แบบว่า ยากมากเพราะมันมีพื้นที่ที่จะสร้างได้ก็คือแค่นี้ครับแถวนี้นี่คือจะเป็นแหล่งแร่หินแร่ถ่าน ถ้าเราไปสร้างทับนี่ก็คือมันก็จะไม่เกิดตรงนี้ก็จะไม่สปอนพวกแร่เนี่ยกำลังลังเลอยู่ว่าจะ เออสร้างกบไปดีไหมแต่พื้นที่ตรงนี้ดีมากครับไม่มีอะไรมารบกวนกวนใจเรา เออมา ไปครับไปกันต่อ แล้วมาเล็กน้อยเอา โอเค จี ไอ แอสตากอน เรายังเหลือบอส แอสตากอนนะฮะ อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเอาไว้แบบว่า เอาไว้ เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ part หน้า นี่ ทิ้ง part ด้วย ดึง ดึงเวลา ดึงเชิงซะด้วย แบบว่ามา survey ตอนมืดก็ดีเหมือนกันครับ อุ๊ย หนาวเหรอ ทำไมหนาวอ่ะ แถบหิมะเหรอ เปลี่ยนครับ อ่า ผม เอ่อ อัปเกรดครับ ผมทำชุดหนาวเลเวลสุด เลเวลสุดว่ะ เรียบร้อยแล้ว มาเข้าเขต เข้าเขต tower ไอ้ยะ ไปครับ โอ้โห tower ที่สามของเรา let's go บอสคนที่สามจะเป็นใคร เฮ้ย อู้ <laughs> เยี่ยม นี่แหละ งดงาม เฮ้ย ว้า โอ้ ไอ พอทเลีย ชื่ออะไรวะ จำไม่ได้ ไอ้น้อง <laughs> อุ้ยผมหันใส่แล้วหน้าตึงอยู่เลยว่ะ น้องน่ารักไง ก็ต้องมีบ้าง ลิลลี่ อ๋อ ลีลีน เออ พอทเลียตัวไหนวะ อีกคนนึง อีกตัวนึง มา เลือดเท่าไหร่ หกหมื่นเก้า มา โอ้โห แล้วเอามาถูกตัวด้วย เดี๋ยวสมมติเราธาตุไฟครับ อย่าไปหยอง เอาไว้ โอ้โห โคตรเร็ว โคตรแรงจังวันนี้ โอ้โห สงสัยคลิปนี้คลิปไวแน่นอน อือหือ ห้าหมื่นหรือห้าร้อยเลือด โอ้ย เดี๋ยวเลย เพิ่งกินข้าวมา เอ้า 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 น้อง สู้ดิ รออะไรอ่ะ มียืนอึน โอ้โห เข้าไปร้อยสองร้อยแล้วว่ะ เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ เอา น้องดูอื่นๆนะ โอ้ย สะอึกเฉยเลย อุ้ย โอ้ skill มันก็ cooldown เยอะนะเนี่ย skill cooldown level สูงๆเยอะมากครับ อือหือ ห้าสิบห้าวิ สี่สิบวิ สิบห้าวิ อันนี้คือนี่นี่คือรอ skill ใช่ไหม น่าจะใช่ว่ะ ดูทรงละ โอเค พี่ไม่รีบ พี่ไม่รีบ พี่ไปนอนรอยังได้เลย เอ่อ sit on the ground อยู่ไหนวะ โอ้ยสะอึก อ่ะเดี๋ยวขอกินน้ำก่อนดูไปด้วย ชื่นใจ ชื่นใจ แต่น้องจะตุยแล้ว อะไรวะเนี่ย มึงบอสสี่สิบเก้าวะเนี่ย โอ้โห น้อง อ่ะ มานี่มา ไม่ไหวเลย ฟอสทาเลียน อู้โคตรแรง อู้สามพันสี่ ผมโคตรชอบ skill นี้ แต่ก็เกลียดเหมือนกันถ้าได้สู้เนี่ย ถ้าได้แบบว่าเป็นศัตรูกับฟอสทาเลียน เอาวะน้อง น้อง พี่อยากขึ้นอ่ะ ถ้าบอสจะชิวขนาดนี้กูขี่เล่นเลยแล้วกัน Crystal Wing วู้ฮู้สั่นเข้าไป โดนโดนเลือดเหลือหมื่นสองครับโอ้โห Crisis Beat ไป มันไม่มี sound มันเงียบๆเหงาเงาๆอ่ะ <laughs> มันเหงาจังวะ เฮ้ย ไม่เข้าไม่เข้าเลือดเหลือห้าร้อยครับ ดึงกลับมาก่อนครับอ๋อลืมไปว่ะ จับไม่ได้จับไม่ได้ลืมลืมลืมสวบเข้าไป <laughs> โอ้โห เรียบร้อยบอส eliminate ครับ first kill เอาเอาเอา โอ้โหน้อง กระโปรงกระจุยกระจายแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหถือว่าจบเร็วมาก นี่มันจบเร็วไปเปล่า โอ้โหน้อง อ้าวขึ้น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  นี่ไหนๆก็ไหนครับมาแวะมาซะหน่อย เฮ้ย แถบนี้ เออแถบนี้เป็นคริสซันใช่ใช่ แถบนี้ช่วงกลางคืนนะครับโซนหิมะเล็กเนี่ยคริสซันจะมาช่วงกลางคืน แล้วก็จะมีเอ้ยอะไรอะ อ๋อ บ้านเราเหรออ๋อมันอยู่ใกล้ๆกันเลย <laughs> ตกใจตกใจคริสซันไม่ต้องหนีมาก่อนนะวิ่งใส่กูอย่างเดียวเลย <laughs> อย่างเดียวเลย โอ้โห แวบมาเปลี่ยนตัวนิดนึงครับโอ้โห เอ่อไปถ้ำนี่น่าจะไม่ซีเรียสเท่าไหร่ผมจะเอาตัวที่ผมกำลังแบบว่าแอบปั้นอยู่นี่น้อง รีแลกซอรัสนะฮะโอเคนี่มา โอ้โห น้อง <laughs> งาโอ้ช่วงนี้แบบว่ากำลังเห่อน้องครับน้องตัวแบบเบิ่มๆจริงๆจะเราถ้าเราแบบว่าเน้นแบบว่าให้น้อง damage แรงๆเลยก็ breed น้องนะครับเพาะพันธุ์น้องได้แต่แบบลูกออกมาน้องจะตัวเล็กไง ถ้าเป็นบอสเลยเนี่ยจะตัวแบบเบิ่มๆกว่าผมก็เลยแบบว่าไปตบคอยไปตบ dungeon นะเพื่อที่จะเก็บน้อง นี่ดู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 โอ้โห ไม่แรงเลย <laughs> น้องจัดการโอ้โหไม่ไม่ไม่สะกิดเลยอะน้อง เลเวลน้อง ไม่ work ครับ <laughs> โอ้โหแรงแรงแรงเลเวลสิบมันแรงขึ้นว่ะเอาน้องมาแบบว่า up level แล้วกัน อืมรอน้องเลเวลสี่สิบก่อนได้เจออุ้ย โอ้ยแมงกะเกาะต้นไม้เก่งเหลือเกินมาฮะ เราจะไปที่ถ้ำตรงนี้ เลเวลสี่สิบห้าว่ะโอ้โห บอสเลเวลสี่สิบห้า ไอ้ถ้ำนี้ผมยังไม่เคยมาเลยเนี่ย ก็ไปดูหน่อยอ่า ทีนี้มีอะไร ให้ บันเทิงใจ เซบิลิกเหรอเซบิลิกผมยังเก็บไม่ครบเลยว่ะ ไปน้อง นี่เลยอ่าโอ้โห น้อง missile launcher เอายังไงเอายังไงไม่โดนเลยกูเหลือเชื่อ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหจับไม่ทัน กวนตีนน้องจัดการดิ มีคนกวนตีนว่ะโอ้แต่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  น้อง skill ใส่โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยิงกันแรงจังวะไอ้แกงนี่มันยิงแรงจังวะ โอ้โหรังแกรีแลกซ์ซอร่าของพี่งั้นเหรอ ไปโอ้โหสว่างแบบคาตาครับจังหวะนี้ ตัวแบบ โดดน้องทางเข้าทางนี้ ผมว่าเข้าไม่ได้แน่เลยว่ะ ติดไงกินเยอะ โอ้โหทีนี้ก็วาวุ่นเลย เฮ้ย เลปโทคริสเหรอผมยังไม่เคย ถ้าหัวปีนี่มันจะตุยเลยปะวะน่าจะตุยเลยว่ะอ่า เอาฟอกซิเคิล ยังไม่เคยจับยังไม่เคยจับ จับยังวะยังไม่เคยยังไม่เคยไม่เคยมีโผล่ไอ้พวกแบบว่าสีแปลกๆนี่ส่วนมากอยู่ในถ้ำเฮ้ย ไม่ก็ต้อง breed เอง เอาว่าเล็บไคโลเหมือนจะเป็นธาตุ อ่า มอนน้ำแข็งอะแหละ มอนดินน้ำแข็งหรือเปล่าวะ จำไม่ได้ แต่ตัวตัวที่เป็น original มันจะเป็นธาตุไฟครับอ่าใช่ดินน้ำแข็งทำไมเออมันก็มีโลโก้บอกไม่สังเกตเลยวะ โอเค เรียบร้อยครับน้องห้ามสู้พี่จะจับ เดี๋ยวนั่นทอมแบทนี่ทำไมทอมแบทไม่อยู่นี่อ่ะ โอเคเรียบร้อยโอ้โห new Pal capture น้อง พี่ว่าน้องสู้ไหวว่ะ จัดการนี่น้อง อยู่กันสองตัวก็ สโลว์ไปดิ โอ้ ปล่อยมังกรเพลิง ลงมาจะโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไม่ไม่น้องไม่นะไม่นะเออแรงอยู่นะ เจ็บนะเจ็บนะเจ็บพอตัว ไปเลยน้อง อืมฟอสทาเดียนรับจบ ตรงนี้มีเอ้ยอะไรอ่ะโอ้ยแค่นี้ก็เกาะ อย่าบอกนะว่าขึ้นข้างบนน่ะ ไปแอสตากอน โอ้โหถ้าไม่ขึ้นถ้าไม่มีแอสตากอนแย่เลยเนี่ย แต่จริงๆถ้าเป็นนกตัวเล็กกว่านี้ก็รอดได้สบาย ไป เฮ้ยแอสตากอนเรามี missile launcher นะไปเล่นไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยขึ้นหน่อยน้องโอ้โหชิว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  aerial missile โอ้เหมือนจะแรงแต่ยังก่อนตัวยัง เรียบร้อย เออก็ไม่เล่าไถ่ เฮ้ยมัน ไอ้แก๊งนี่มันอยู่กันเยอะจังวะ เออ Genetic Research Unit Executor ซัดเลย แรงจริงๆโอ้โหบอลเพิง หนึ่งตัวต่อหนึ่ง skill จัดการน้อง เอาไงอ่ะเอาไงอ่ะไม่แรงเลย เอาเอาเอา skill น้อง cooldown ไม่มีอะไร ไปต่อได้ครับ ตรงนี้ เหมือนจะมีอะไรแต่ยังก่อน ไม่มีเลย จะมี ไอ้เล็บไคโลอีกปะวะ ไคโลคริส อะไรอะ มาเลดมาเลด ใช่ปะน่ะ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยรังแกน้องรังแกน้อง จับเลยขอบใจมาก ไปนอนไปนอนไปนอนไปคุยกับรากมะม่วง อย่าอย่าอย่าพี่ ดื้อเหรอดื้อเหรอโอ้น้อง เกินไปหนุ่ม จริงจริงจริงๆ เรียบร้อย ฮ่าฮ่า มาเลดมาเลดน้องมาเลด เฮ้ยลูนาลิส โผล่มาเพียบโผล่มาเพียบ อืม จับน้องเลยละกันจังหวะนี้ อืมสะดุ้งสะดุ้ง เรา cancel skill น้องได้นี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย ติดติดลืมตลอดเอ้า ยังอยู่อีกอ่ะอุ้ย เฮ้ยน้องใช้ skill น้ำแข็งได้ด้วยเนี่ยเพิ่งรู้ จริงๆโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 โหดอุ้ยคนเดียวน้อง เฮ้ยอย่ากวนดิ จัดการดิ อุ้ยรุนแรงอุ้ยอุ้ย สู้น้องสู้ อย่าไปกวน ลูนาลิสมาหาพี่ดีกว่า เดี๋ยวเขาก็ skill ใส่หรอก มอนพี่มันโหดนะอืม มาอยู่กับพี่ดีกว่า Let's go วันที่สิบ Capture Rate ลุย เรียบร้อย ร้อยเปอร์ครับ Very good เลเวลตันแล้วดิ อืม โคตรแรง เก่งมากเนาะโอ้ยงงกับทางทางก็จะวนๆอยู่แค่นี้แหละครับ <laughs> อ๋อบอสมาเลดน้องมาเลด Messenger of Death โอ้โหสารแห่งความตายครับ สารแห่งความตายต้องเจอกับ Relaxolat <laughs> น้องขึ้นหน่อย เอ้า น้องไม่ขึ้น อุ้ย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 เลือดสองพันเจ็ดเองเหรอ อุ้ยแต่มันแรงโคตรเลยว่ะประมาทไม่ได้เนี่ย ยิบหายแล้ว น้องเอาตุยเลยเหรอพี่จะจับซะหน่อยอะ เฮ้ยอุ้ย อุ้ยมืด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 มน มืดมนเดี๋ยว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 โอ้โห กูตุยได้เลยนะ เฮ้ย โอ้โห อืม กระจุยกระจายนะจังหวะนี้ เก่งมากน้อง เฮ้ย อืมเน้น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  เน้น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  โอเค เปลี่ยนครับอ่าอุ้ยอุ้ยอุ้ย อู้ อู้ skill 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 น้อง skill น้องทำเอาพี่หลอนนะจังหวะนี้ เอาเลยเว้ยมังกรมังกรลมหายใจมังกร อุ้ยอุ้ยอุ้ยเลือดน้อยเอาหมาไปหน่อยครับจังหวะนี้ จับเลยแล้วกันไม่เสียเวลา โห อื้อ ชึบ อุ้ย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 แล้วไฟมันตามด้วยว่ะ โอ้โห บอลไฟมันตามเรามาเรียบร้อยครับ ต้องบอกว่า very good easy bro ไปครับ จบแล้ว ถ้ำนี้แบบว่าทาง ทางเดินนี่อย่างงงอ่ะหลงไปแบบโอ้โหบ่อยมากโอ้โหมืดเลยนะ <laughs> ไปไม่มีอะไรแล้วครับน่าจะกลับกันเลยดีกว่าเอาล่ะโอเคครับก็ตบยิมนะฮะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีแล้วก็จับบอสบลาสมุทไปได้ก็ถือว่าโอเค อ่า ตอนนี้ก็จะเหลือยิมอีกสองยิมก็คือยิม ยิมในแถบอ่าทะเลทรายเขตร้อน แดนสองนะทะเลทราย ทะเลทรายใหญ่เอออะไรเยอะแยะ <laughs> แล้วก็โซนหิมะใหญ่อีกหนึ่งโซนนะฮะก็ถือเป็นอันจบสิ้นอ๋อยังมีบอสนี่อยู่ลิลินน็อกเดี๋ยวคู่กันเลยนะฮะ โอเคโอ้ยยังเหลือ <laughs> ผมเลยไอ้นี่ได้ยังไงไนท์วิงเลเวลสิบแปด โอเคเดี๋ยวก็ไปตบแล้วก็ แอสเตกอนใช่ไหมสุดท้ายก็น่าจะจบที่พาราดิอุสนะฮะโอเค สำหรับวันนี้ก็ไม่มีไม่มีอะไรแล้วนะฮะโอ้โหผิดพลาดยังไงขออภัยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ผัดอุ้ยแน่จะแน่จะไปจะไปก็ แวะสักหน่อยครับอันนี้คือไม่ใช่อะไรผมอยากหาอยากลอง breed เจ็ตดากอนครับ อยากลองแบบว่า เอ่อ breed ให้ได้ stat ที่แบบว่าน้องบินเร็วๆอ่ะอยากรู้ว่า ถ้ามันได้ stat ที่แบบบินเร็วด้วยอ่ะแล้วน้องเจ็ตดากอนเร็วอยู่แล้วอ่ะมันจะแบบความเร็วมันจะขนาดไหน แต่ไม่ได้วะยังไม่ได้ทีน่าจะอีกยาวไกลครับ เออไป เออ แต่ก็ข้อเสียของบีดก็เลือดมันจะไม่เยอะเท่าเลือดบอสนะฮะ ส่วนมากก็จะได้เท่านี้แหละ ดีไวดากอนเลเจนด์นั่นแหละเป็น stat ออฟที่มันติดตัวน้องมา ก็ต้องรอต่อไปโอเค สำหรับนี้ก็ไปแล้วครับผม ชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ <laughs> โอ้โหไปติดนู่นอย่างเงี้ยไปแล้วครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ